นี่คือขนมปังข้าวนะคะ ขนมปังดำหรือว่าขนมปังข้าวของคนเดนมาร์ก อันเนี้ยมันจะเป็นห่ออย่างอะ กินแล้วมันจะอ้วนนะคะ ถามว่าอิ่มไหมมันจะอิ่มพักหนึ่งเจ้า มันก็เหมือนข้าวแหละ แต่ว่ามันอันนี้มันก็เป็นข้าวมันก็แล้วแต่คนกินเนาะ มันเป็น เม็ดข้าวเม็ดธัญพืชของบ้านเขานะคะ มีคนขอบอกให้สมศรีสอนทำ สมศรีขอเวลาไปซื้ออุปกรณ์กันเจ้า เราต้องขอเวลา เพราะว่าสูตรที่สมศรี ทำกับหัวหน้าคนเก่าอ่ะ มันต้องมี หัวเชื้อ มันต้องมีหัวเชื้อ สมศรีต้องดูวิธีก่อนเจ้าว่า ทำยังไง ที่เราจะไม่ใช้หัวเชื้อ อันเนี้ยมันจะมีกลิ่นของแอลกอฮอล์เนาะน้ำที่เป็นฟองอ่ะ อืม พูดไม่ได้เนาะ <laughs> มันจะซาบกลิ่นนั่นเจ้าอ่ะ ซาบกลิ่นน้ำฟองอ่ะ น้ำชาที่เป็นฟองนะเจ้า นี่นะกลิ่นของแอลกอฮอล์ กินมันแบบ กินได้เลยแหละ เหมือนคนเมาขับอ่ะ ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะ มันเป็นรสชาติแบบ มันอร่อยแหละ อืมสมศรีก็พูดจะไปจะได้ ความคิดของสมศรีนะสมศรีว่ามันอร่อย กินอันนี้มันอ้วนนะคะ ตอนนี้ประมาณตีห้า สมศรีเป็นคนกินข้าวเจ้า จะกินก่อนเที่ยงนะคะ พอหลังเที่ยงจะไม่ค่อยกิน ถ้าจะกินก็กินพวก เมี่ยงป่า หรือว่าส้มตำอะไรอย่างเงี้ยกิน ถ้าใครอยู่เดนมาร์ก ถ้าจะซื้อกิน ยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อนี้อร่อย แพงหน่อยแต่อร่อย ขนมปังดำเลย มันทำยาก มันต้องทำ ต้องมักไว้ มักไว้ทั้งคืนเลยนะ อันเนี้ย แล้วก็ต้องมีหัวเชื้อ เดี๋ยวสมศรีหาวิธีทำก่อน แล้วต้องดูอุปกรณ์ที่เมืองไทยมีหรือเปล่า แบบพวกเม็ดข้าวหรือเม็ดธัญพืชอะไรอย่างเงี้ยนะเจ้า แต่อยากจะทำให้ เอฟ ซี อยากให้ เอฟ ซี ทำเป็นทุกคนนั่นแหละเจ้า ต้องหาวิธีก่อนว่าจะทำแบบไหน ถ้าใครทำไม่เป็นมันก็แข็งนะ มันเหมือนกับข้าวที่เฮามันได้แก่หรือว่าข้าวที่มันไม่สุกอ่ะ อืม อันนี้แฮม เดี๋ยวคนจะว่าแฮมดิบ มันไม่ดิบนะคะ มันสุกแล้วเจ้า อร่อย ฝรั่งอ่ะ เขาจะซื้อกินมันง่ายดี ถ้าทำมันก็จะมาเปลี่ยนฟงเปลี่ยนไฟอย่างนี้เนาะแต่กับบางคน ที่เป็นทำกินเอง การทำกินเองมันก็ดีไปอย่างดีต่อสุขภาพ มันเจ้าอยู่ไง ฝรั่งก็จะใส่เนยนะคะ กินกับแยม กินกับ เบคอน กินกับไข่ต้มเหมาะจะไต่เนี่ย ไข่ต้มก็อร่อยนะคะเนี่ย ไข่ต้มแบบดังมะตูมอ่ะ กินกู้กับอันเนี้ยนะลำ อร่อยอร่อยแล้วสมศรีอยากจะทำ สมศรีจะทำให้ ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ เดี๋ยวต้องไปหาสูตรที่มันแม่นยำ สูตรสมศรีมันก็แม่นยำนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันจะต้องใจ มันห้องอะไรอย่าง มันต้องใจหัวเชื้อเจ้า สมศรีต้องดูก่อนว่าอันไหนที่มันไม่ใช้หัวเชื้อ ต้องหาดูก่อนเจ้า มันมันมัน ไม่อร่อยอ่ะ อืม แล้วมันจะมีสีของเปิ้ลนะ มันจะมีสีแบบ สีใสให้ขนมปังเป็นสีดำ